หน่อยแล้ววะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออเริ่มแล้วบอกว่าทนได้นี่ไปได้อีกเยอะเลยเนี่ย
โอเคเริ่มไลฟ์แล้วนะครับ
เลือดออกแขนเลยตอนนี้
เสร็จแล้วเหรอร้านนั้น
เสร็จแล้วเลิกเล่า
เลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้วอยู่ไหวเหรอ
อยู่ไหวเหรอ คุณหน่อยใช่ไหม
น้องน้อง น้องบอกปล่อยผมไปเถอะพี่ ถ้าช้ากว่านี้ผมต้องไปเตะพี่กันบ้างนะ ปากดีเหลือเกิน
สวัสดีสุดสังปิยะนะฮะสวัสดีคนดูสองคน
ขับรถแต่
ยี่สิบเค นะครับ
ยี่สิบปี
<laughs> สวัสดีคนดู สองเค สวัสดีคนดูเนี่ยสวัสดีคนดู
ครูได้ดูข่าวไหมว่าไอ้ที่ว่าไลฟ์สดไอ้สามปีคนดูห้าคนนะครับ
อยู่แค่
ขายรองเท้านะครู
เหรอ อะไรมันก็เขาเรียกว่ายอด ยอดสุทธิ สวัสดีธนกฤษนะครับผมสวัสดี คุณธนกิจนะครับ อ่านบันทึกกับขออภัยด้วยครับ มาอยู่ไทยโดน สวัสดีน้อง รายงานตัวหน่อยครับวันนี้หนีหนีหนีคดีอะไรมาหรือเปล่าครับ
อ๋อ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับครู
ไม่มี <laughs> เขินเลยไปไม่เป็นเลย
โลกเลยผม
มีโยนให้ด้วยนะ
เออโลกเลยบอกโลกเลย
เฮ้ยกระเป๋าใครว่าเหมือนของผมเลยว่ะ
กระเป๋าพี่
โอ้โหอันเดียวกับกระเป๋าเมียเก่าผมเลยเนี่ย
เหมือนตรงไหนเหมือนตรงไหนพี่เขามีนี่
อันนี้ น้องจอห์นวิกนะครับมา
เด้
มาไตเด๊ะเลยว่ะ
มามาจากที่ไหนครับ
อย่ามา
มาจากสกลนครครับ
อ่าผู้บ่าวสกลนครนะ
เขามีช่องช่องเหรอคุณดิมเปิดดูนะ
ผมก็มีช่อง
ครับผม
มีช่องด้วยเหรอ
เหมือนกันทุกอย่าง
กะตั้งเป้าไว้จะมาเรียนกี่เดือนครับ
ไม่เหมือนแค่นี้
สองครับ
ต่ออะไรวะ
มาอยู่สองเดือนเลย
ต่ออะไรเนี่ย
เขามียี่ห้ออะไร
อันนี้ลายแรกไหมเต็มหลัง
มีฟอยล์ด้วย
ใช่กันกันนี่ไง
สักสักลายมากี่ลายแล้ว คิดอยู่คิดอยู่
ไม่มีครับครู
หลายหลายหลายลายจัดคิดอยู่
คิดนานจังวะ
ไม่สมาธิ
เออ
ตั้งใจอยู่
ตาเลยคนติด
กี่เส้นกี่เอ้ยกี่เส้นกี่ลาย เห็นกำลังเช็ด
เออ ตอนนี้เขาประวัติเขายาวนานนะเขาสักที่บ้านมาแล้ว
เออโอ้ไปสามเขาไปเยอะเด็
เออ
ก็เลยมาเรียนครับผม
ใช่
พักพวกตามมา
ชาวแก๊งเขา
หน้าบ้านแล้วอ่ะ
แทงมาแล้วนับร้อยศพ
แต่ว่า มาเก็บมาเก็บงานเลยก็เลยตัดสินใจมาเรียนนะครับผม
ใช่ครับรอไปแก้ให้เขา
อืม เราแก้ก่อน อันนี้ก็มีพื้นฐานมามาบ้างแล้วนะครับก็ มาเพิ่มเติมนะมาเอาเทคนิค ให้มันเขาเรียกอะไรให้มันหาเงินได้ง่ายขึ้นแม่นปะ
ใช่ครับฝึกเองมันช้า
ดูกระดาษอะไร
เพิ่มเพิ่มเพิ่มฝีมือนะ
ครับ
เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรวะไปการันตีลูกค้านะครับที่กำลังจะมานะครับอันนี้ก็งานเต็มหลังนะครับ
ทิ้งแล้วนะ
อันนี้ครูแซกก็ช่วยวางช่วยลอกลายเมื่อเช้า ช่วยลอกลายด้วยเด้อ
ลอกคนเดียวเนี่ยคงสงสัยเพิ่งจะได้สักไหมแล้วครู
แล้วก็เริ่มตั้งแต่เช้านะ เที่ยงนะ
บ่ายหนึ่งครับครู
บ่ายโมงครับผม <coughs> แมนวะบ่ายสองวะ
อ๋อแม่บ่ายสองครึ่งครับครู
เออบ่ายสอง
มันจะโดดไหมคะถ้าเราเอาสีขาว
นี่ก็เป็นเครื่องเพนไร้สายนะครับผม
เพราะว่ามันจะเป็นแบบขาวแบบ
อันนี้ก็สวัสดีคุณหน่อยครับ
ขาวแบบปึ๊บ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้สักลายไหนนี่ พอแล้วเหรอไหนขอดูหนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้เดินเส้นน้ำไว้ก่อนนะครับ
เดินเส้นร้อยนี่เดินเส้นร้อยเส้นน้ำไม่เห็น
เส้นร้อยโอเค อันนี้ก็เผื่อลูกค้าเจ็บแล้วก็เลยพอก่อนนะครับ อันนี้เรามาโซนมินิมอลกันบ้างนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ อันนี้มาเรียนกี่วันแล้วครับเนี่ย
สิบวันนะ
เรียนสิบวันนะครับ ลงลงลายแล้วนะ นี่
ถ่ายรูปตรงไหนนี่
มันไม่ชัดนะครับ กล้องไม่ชัด น่าจะเปื้อนวัสลีนเนาะ <laughs> อันนี้ก็ลงไปกี่ลายครับ
ได้
โดนไปกี่ลายแล้วดีกว่าวันนี้
บ่ายหนึ่ง
สี่ลาย
สี่ลายเป็นเป็นนี่
ค่ะอันนี้แล้วก็
โอ้โห
ลงไปทาง
ก็ข้างหลังอีก
ข้างหลังอีก ข้างหลังคงไม่ต้องให้พี่เขาลุกนะครับ
<laughs> เดี๋ยวขอเสร็จนี้ก่อนนะคะแป๊บนึง
สวัสดีคุณ พัทระนะครับ สวัสดีคุณแซงซุปนะครับผม
ปูมันไม่เข้า
อันนี้ก็สายมินิมอลนะครับ อันนี้กำลังจะลงสีนะ
ค่ะ
หรือลงไปแล้ว
จะ ลงหมดแล้วเหลือตบขาวก็จบแล้ว
เหลือตบขาวนะครับ ตบแบบตบเนื้อไหมปั๊บ
ตกขาว
ใช่ใช่
ปั๊บปั๊บอือหือ
ขาวขาว
ขาว <laughs> เหลือใส่สีขาวก็เป็นอันจบงานนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นจอห์นวิกนะครับ สุดหล่อที่สุดในห้อง เราไปหาพี่จอห์นเนี่ยนะ พี่จอห์น
เออ
อุ๊
เบอร์ห้ามันดับตลอดเลยอะ
อะไรดับนะ
มันหมุนไม่ออก
มันไม่ค่อยล็อกอะ
สับไม่ได้เลยไง
อันนี้แผนหนึ่งก็คือเราเอาตัวละครหลักก่อนนะใช่ไหม
โหนี่ขนาดแรงครูเนี่ยกว่าจะหิ้วแล้วแค่นี้
ยังไงครู
ใช่ไหมแผนหนึ่งก็คือวันนี้คือเราเอาตัวละครก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวหลักๆก่อนเนาะ แล้วก็มารอบหน้าก็จะมาวาด background นะครับ ก็จะ ครูไตก็จะช่วยแล้วก็ให้ฝึกวาดทำการบ้านก่อน เออ ได้ทำการบ้านก่อนว่าวาดใน เอ สี่ ก่อน ว่าควรจะต้องเป็นยังไง ไปยังไงไหลยังไง มั่วยังไง เฮ้ย ไม่ใช่ ดูดูความ ตั้งใจนะครับ ดูแววตาอัน
ลุกโชนจงลุกโชน
<laughs>
ไฟไฟเยอะ
ไฟไฟ
รอบหน้าต้องยาชาไหมเนี่ย
ผมข้างหูนี่หายหมดไม่ใช่อะไรนะครับ สายตาร้อนแรงครับ ลุกโชน
รอบหน้าสักมา
สวัสดีสิบเอ็ดคนดูนะครับผม
เอาเลย
คนเข้ามาให้กำลังใจ ช่างจอห์นวิก
ใส่เยอะนะพี่
อันนี้ อันนี้ก็กำลังเร่งเร่งมือนะครับกำลังเร่งมือ
ไม่สวยไง ถ้าถ่ายสวยจะถ่ายเยอะทำไมล่ะ
สวัสดีเจ็ดคนดูนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันฝากใครที่สนใจเรียนสักก็ทักมาได้เลยนะครับผมวันนี้ลายเต็มหลัง ไม่ใช่ครั้งแรกของจอห์นวิกนะครับ แต่จะเป็นครั้งแรกที่ของของศูนย์เรานะ
ที่มา
มาสักที่ Click Art
อยู่กับเรา
ที่มาอยู่กับเรา ก็จะตื่นตื่นหน่อยนะครับ ตื่นสนาม
อุ้ย
สิงสิงสนามซ้อม หมูสนามจริง
ตอนนี้รอบสองรอบสามแล้วมั้ง
สาบเขาไปเยอะแล้วเขาบอกสาบที่บ้านมาเยอะแล้ว
นี่มัน
สายสาบเหมือนครูแซคเลยครูแซคก็สาบไว้แถวบ้าน
โอ้ย
เพื่อนจะได้คิดถึง
มีคนสะดุ้งนะถ้าพูดถึงสายสาบเนี่ย มีคนสะดุ้ง
<laughs> สาบครูเบสด้วยนะครับหนึ่งคน
มีมีคนสะดุ้ง
พี่ก็สาวไปแล้วนะเนี่ย
ครูเบส ครูเบสหนึ่งคนผมสาบไปแล้วนะ
จะเสร็จเรื่อง
สาบไว้แบบ
ขอเวลาว่างให้ผมหน่อยครับ
แบบ แบบว่าต่อต่องานผมไม่ได้อะ
พี่ส่งให้
<laughs> ห้ามแทรก ต่อหัวต่อท้ายไปเลยอะ <laughs> สาบไปเลย จะได้คิด
ห้ามห้ามใครเข้ามาแซงเหรอ
เออ จะได้คิดถึงกันนะ ไปไหนมาไหนก็บอกโอ้หลังกูยังไม่เสร็จเลยครูแซคไม่สักสักที
ครับ
สนใจเข้ากลุ่มนักเรียนนะครับ
ครับผม
กนกกนกก็ยังไม่เสร็จ
จะพูดชื่อนี้ผมใส่เลือดช็อตอยู่
อ๋อเหรอเด็กกนกเหรอ
เออไม่ใช่กนก
ไม่ได้นะ
กนก
วันนี้แผน
กระดก
แผนแรกก็เดินเส้นนะครับ โดยเป็นงานญี่ปุ่นก็จะใส่เป็นเบอร์เก้าก่อน วันนี้วันนี้เอาเบอร์เบอร์เก้าทั้งงานไปก่อนนะครับ เบอร์เก้าทั้งงานเลย แล้วก็สีมีจริงๆผสมตัวสีอ่อนไว้ด้วยเนาะฝาหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ว่าจริงๆก็ไม่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ
โอนให้พี่เท่าไหร่หรอ
เอาผสมไว้แบบจุ่มเข็มเฉยๆนะครับ เพื่อไม่ให้สีมันหนืด
ไม่ได้โอนมาจำ
ทีแรกว่าจะให้เดินเส้นน้ำด้วยแหละ แต่ก็
ก็
ช่างบอกว่า
รอบละแปดร้อย
น่าจะพอไหวอยู่ครับครูก็เลย
สี่โมงเย็นร้อยห้าสิบก็เป็นเก้าร้อยห้าสิบค่ายาชาครูบี
ปล่อยจวดเลยนะครับ เส้นยาวๆ
ให้ครูบีสองร้อย
ค่อยๆกระดึบไปทีละหน่อยก็ได้ ไม่ต้องลากยาว
ก็เป็น ก็เป็น
จังหวะที่จะยกก็ไม่ต้อง
บัญชีพี่ปะ
ไม่ต้องแช่เข็มสะบัดเข็มนิดนึง
เจ็ด
เวลาต่อต่อง่าย
กสิกร
สวัสดีวิชัยด้วยนะครับ สวัสดีคุณวิชัยนะครับผม
ศูนย์ห้าสี่
สวัสดีคุณ
แปดแปดศูนย์
อ่า
นะคะ ค่ะ
ชูชาตินะครับผม สวัสดีคุณวิชัยนะครับ สวัสดีคุณ นั่นกฤษณะเหรอ กฤษณะนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ
อืม
สวัสดีคุณ รู้ชื่ออย่างนี้ครูเบส
ใช่ครับ
เพียมาอ่านเห็นเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่คนนี้
ซี เอส มอย โคเลต
<laughs>
เขาเจ
สำเนียงภาษาอังกฤษมาเต็ม
สวัสดี ปุ๋ยปุ้ยนะครับผมนี่ภาษาไทยนี่คล่องเลย
คุณแซคแทนอันนี้หน่อยเด้อ นี่ห้องเหรอ
<laughs> เขาหัวเราะ
อ๋อ
เขาหัวเราะเรา
อ๋อเราสำเนียงผมสำเนียงดอยผมเหรอ
<laughs> สวัสดี
สำเนียงเวกัสผม
น้องน้องดิมมี่นะครับ สวัสดีมัดมิดนะอ่านบ่ได้แล้วเบสิก <laughs> เก่ง เก่งเองค่ะ สวัสดีครับ พยายามอ่านชื่ออยู่ <laughs> สวัสดีคุณอ้ำครับผมอ่าเดี๋ยวเกะกะน้องละ
โต๊ะสะอาดไหม
ได้อยู่ครับ อ่าสำหรับใครที่สนใจงานมินิมอลนะครับผมช่างรับหุ่นเป็นจำนวนมากนะครับ และลูกค้าด้วยนะครับ เป็นจำนวนมากเหมือนกัน เครื่องที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องที่แถมในคอร์สเลยนะครับ
ใช้หาเงินได้เลยนะครับอุปกรณ์ชุดที่เราแถม
หาเงินได้เลยนะครับ
แถมได้เครื่องเจียป่ะ ใช่ป่ะได้เครื่องเจียป่ะ
ใช่ครับ
คอร์สนั้นสิ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอ่อล็อกเก็ตล็อกเก็ตคุณเบสครับย้ายนี้ให้ผมหน่อย
ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
เนาะ ยี่สิบ
อันนี้ก็เป็นการลงขาวอยู่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
เออ จะเอาเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่
story ของ
ก็เนี่ยอาตีครึ่งก็ห้าสิบอย่างเงี้ย
น้องเขาจะอยู่กับเอ่อ
นะห้าสิบอยู่นี่ อ่า
อะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งเรื่องเลย
แฮร์รี่พอตเตอร์
ยี่สิบไม่ถึงดีด้วย
อ๋อ
สักที่ที่ที่ต้นคอด้วย
วันนี้ไม่ได้ทำ สิบห้าสิบเจ็ดอะ ให้กำลังใจใช่ป่ะ
แบตหมดเลย
พี่ให้กำลังใจป่ะ
นี่เขาเขาบอกว่า
ก็เนี่ยตีครึ่งเลยอะครึ่งหนึ่ง
อ่านว่า เซมัวโกเลตภาษาฝรั่งเศส
เออเนี่ยห้าสิบ
โอ
ห้าสิบอยู่นี่อันเนี้ย
้
ขออภัย
สามสิบสาม
ซิมัวโกแลต
สิบ
โซเมโกเลต
sorry I'm so sorry
จากเดินอีกค่ะ คิดถึงบรรยากาศโรงเรียนไม่ว่างเลยค่ะช่วงนี้
ถ้าเดินเส้นแล้วก็แต่ว่ามันจริงๆอะมันไม่ต้องเดินก็ได้ถ้าจริงๆถ้าเราไหวอะเราพักที่เส้นแล้วเดินเส้น
โอเคครับว่างก็ ทักแอดมินมาได้เลย
ครับ
ได้ นึกออกปะจริงๆเส้นอะไม่ต้องเดินก็ได้แต่เราพี่อะพี่เดินให้เพราะว่าเราไม่ไหว
สวัสดีอยู่ในซอกไม่บอกใครนะครับ อันนี้ลายลายที่ที่วางๆอยู่นะครับเนี่ยก็คือเป็น
พี่เขา ถ้าเรา เออที่เดินเส้นพี่ก็
ลายที่สักมาแล้ววันนี้นะ
เลย
วันนี้เบิ้ลสี่เลยนะ วันนี้เบิ้ลสี่เลย
สี่ลายในวันเดียว
สี่ลายวันเดียว
รอบเดียวมีแต่ว่าแต่ว่าไม่ใหญ่ขนาด
อันนี้หุ่นติดต่อมาจากทางไหนครับ มาด้วยกันกับช่างใช่ไหมหรือว่าติดต่อทางเพจ
เออแต่อันเนี้ยก็สามารถอันนี้ ทีเดียวได้เหมือนกันก็คือ
ทักมาในเพจ
ทักมาในเพจเนาะอ่า
ครับแล้วก็น้องเขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้
พักแค่ตรงนี้แต่ว่าคนไม่ไม่ไหวก็
อ่า ถ้าติด
น้องเขาชวนชวนเพื่อนมาด้วย
ถ้าติดต่อมาในเพจก็จะมีทีมครูนะครับ คอยหาช่างให้นะ
ครับ
ช่างเรา standby อยู่ประมาณ สี่พัน คนนะครับ
ครับ
<laughs> โคตรเยอะเลย แต่ว่าเตียงเตียงว่างวันละหกเตียงนะครับ
ได้แค่หกครับมาต้องนัดล่วงหน้า
ได้นัดล่วงหน้า
คนจองล่วงหน้าด้วยเพราะว่า ช่างแย่งกันขึ้น
ได้
ใครมาก่อนได้ก่อน
ใครมาก่อนได้ก่อนได้สักคนจริงแน่นอนถ้ามาเรียน
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีคุณ
ของของคุณหมูนี่ คอสมินิมอลนี่เรียนมาประมาณสามอาทิตย์ได้สักคนจริงแล้วนะครับ
สิบวันเอง
เอ้ยเจ็ดวันสิบวัน
เออ
เออสิบวันได้สักคนจริงแล้วนะครับ
ถ้ามีหุ่นเร็วก็ให้สักเร็วนะครับ
ครับผม
แต่ต้องได้ประมาณนึงก่อนนะครับ
แต่แต่ก็ต้องผ่านขั้นตอนแบบฝึกหัดเราก่อน
อ่า คัดเลือกก่อน
ครับ
คุณได้ไปต่อในบ้าน เอ เอฟ หรือเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> ทีแรกก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่หรอกพอกล้องมาจับปุ๊บมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
เริ่มสั่น
หิวข้าวไม่ใช่อะไรเรื่องเรื่อง
ยิงยาวเลย
อันนี้เป็น story เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะเขาเรียกไอ้ลูกอันนี้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกสนิท
ลุกใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ลูกสนุกนะครับ <laughs> เออ สีเหลืองเนี่ยมันจะค่อยๆลอยขึ้น แต่มันจะขึ้นไม่ไม่ได้โดดมาก อันนี้เป็นโทนแบบออกทองทองอะนะ
ผมว่าคุณหมูหิวข้าวมือสั่นๆตั้งแต่เช้า
ไอคอน
เขินกล้องกู
สวัสดีสิบสี่คนดูนะครับผม
แบตผมหมดเกลี้ยงเลย ดับไปเฉยเลย
<laughs> ของผมก็หมด สวัสดีคุณ จิรายุนะครับ สวัสดีซีเกม คุณซีเกมนะครับผม สวัสดีคุณ สุรชาตินะครับผม เป็นไงบ้าง เสร็จยัง
แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เออ อันนี้ฟอนต์ก็ ค่อนข้างที่จะหัวเหลี่ยมตัวกลม ไม่ใช่ หัว เหลี่ยมเยอะนะครับ ก็ยากนิดนึง โอเค กล้องไปแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น สวัสดีคุณเอียงครับ
ผมไม่มีอะไรให้โชว์นอกจากพุงตอนนี้ ดูสภาพ
สภาพเสีย
เดี๋ยวให้ลูกค้านอนตะแคงไหม เรานอนตะแคงหันหน้าไปฝั่งช่างอ่ะ เออ ปึ๊บ เออ แล้วก็เอาแขนมาอย่างนี้แหละ ไม่ไม่ไม่ เอาแขนแขนขึ้นมา เอ
เฮ้ยระวังไฟเอ้ยจอเล็ก
อ
เราลองไฟลองไฟ
เอานี้เอานี้เหยียดขาไปเลย เหยียดขาไปเลย
ไฟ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 
เออ
ตูดตูดระวังหน่อยเดี๋ยวคว่ำใส่หัว
เยอะเยอะ เออ นี่การจัดท่าก็มีส่วนนะครับผม การจัดท่าให้สักง่ายขึ้นนะครับ
ก็ขยี้เยอะเหมือนกันนะ วันนั้นเราขยี้กันทั้งวันเลยอ่ะ
สวัสดีคุณพิรมยานะครับ
ด้วยขยี้ลูกค้าด้วยอ่ะ
ไม่แต่ขาผมไม่รู้สึก
อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
ใช้คำว่าขยี้เลยนะ
สวัสดีคุณ
กี่ชั่วโมงนะพี่วันนั้น
แคก
เก้าชั่วโมงอ่ะ
ใคร ฮัมยอน <laughs> ใครฮัมยอน
พี่ผมไม่ไหวแล้วผมตบหน้าเลย
สวัสดีคุณคิมมันแย่นะครับผม
มันนูนอยู่
ตรงที่มันหลุดอ่ะหลุดที่เราบอกว่าที่ออกไงที่มันเหมือน
เอาทิชชู่ชุบน้ำหน่อยเวลาเช็ดเช็ดง่าย
นี่ตรงนี้นิดนึง
ไม่ออกแล้วมั้ง
ขาผม
แต่
ผม
ด้านบน
วิ่งเส้นหลักๆก่อนก็ได้วิ่งเส้นเส้น
ด้านบนเรา
เส้นตื้นกับตรงนั้น
ล่างก่อนให้มันคมๆแล้วก็เส้นบนก็เอาเส้นน้ำก็ได้
นั่งดูดิบล็อกหลัง
ตามแบบ
ขาทนไม่ไหวบล็อกหลัง
ลูกค้าจะไม่ไหว
เอาไปถึง
เอาดิ
เนาะแล้วก็ข้างล่างก็โอเคแล้วค่ะ
รอดูอยู่
รอดูบล็อกบล็อกหลังอะ
เดินเอาแค่ตัวบน
สี่ลายตาไปเลย
บอกไม่ถูกเพราะไม่เคยโดนสัก
ข้างล่างโดน
ถ้าได้ถ้าบนไหวแล้วอันนี้สองรอบก็เตะตาเตย
ข้างล่างเดินเส้นใหญ่นะครับ
อ่าข้างล่าง
หมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เอาเดินเส้นเส้นเข้มไปเลย
ตั้งแต่รอบแรกอะเราด้นขึ้น
เนี่ย
ตั้งแต่สิบโมงอะ
มาเลยอะ
แล้วก็ข้างบนค่อยเอาเป็นเส้นน้ำบางๆไปก็ได้มันจะได้ไม่
ถ้าเราไวอะรอบแรกแล้วเราด้นตั้งแต่แรกอะมาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเดินเส้นน้ำไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เสียเวลามากเลย
ได้แล้วรอบสองย้อนหลังห้าสิบเปอร์เซ็นต์จบ
ทำเงากับทำเส้นในเจ็บกว่ากัน
ประมาณเที่ยงครึ่ง
สวัสดีช่างเปานะครับจอห์นวิกจัดเต็มหลังเลยเหรอเขาว่า
ทำเส้นดิ
เส้นกับเงาในเจ็บกว่า
ช่างเปาช่างเปา
ช่างเปาไม่อยู่ไงให้จอห์นวิก
เงา
เออ
standby ขึ้นเลย
แต่เส้นมัน
ช่างเปาไม่อยู่ก็
หมอหมอ
เลย
จอห์น
แร่ใหญ่ไม่อยู่แล้ว
จอห์นเหมาจอห์นเหมาบอกจอห์นบอกเหมา
ช่วงนี้จอห์นเก็บหมดละ
ถ้าเงา
ช่าง สายใต้เราไปกันหมดแล้ว
อืม
ช่างทั้งช่างเปาช่างเบิร์ด
เหลือสายอีสาน
ครับ
อันนี้ก็มาไกลจาก
อันนี้ที่เก็บเนี่ยคือไม่ได้เก็บไว้งานนะเก็บไอ้ที่มันหลุด
สกลนครนะครับผม
หลุดตอนที่แบบ
จอห์นวิกแทททู
ความหวังของหมู่บ้าน
ลอก
ความหวังของอำเภอครับ
ใช่ไหมล่ะ หลุดเนื้อเหลือขาวๆเลย
นี่ครับการการสักก็ค่อนข้างที่จะ
ของว่ะ
ยากนะครับในมุมนี้เอาจริงๆมุมนี้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วเป็นเส้นตรงด้วยนะเป็นงานแบบ เส้นตรงมหาโหดอะเส้นตรงแค่ทั้งงานอะเอาจริงๆแล้ว
ครับ
เส้นตรงวงกลมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีแค่ทวนดาบนะ
<laughs> ชุดกงชุดเกราะเนี่ย
ชุดเกาะนี่ก็ต้อง
บอก
เฮ้ย
บอกให้เอาไม้ไผ่มาทำเนาะเขามีครอบป้องเยอะๆหน่อยนะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
ถ้าไม่ตรงทุนดำ
ระหว่างเราสองคน ถุงมือที่ครูแจ็คเอามาเราใส่ยัง ของใส่แล้วใช่ไหมใส่หมดแล้วไม่เป็นไร เราจะช่วยสักหน่อย สวัสดีทุกท่านนะครับผมถ้าใครสนใจเรียนก็ทักเพจมาได้เลยนะครับผมมีแอดมิน สี่พัน คนนะครับรอตอบอยู่ <laughs> ไลน์แอดก็มีนะครับผมถ้าทัก ไลน์ แอดถ้าใครเข้าไปทางเว็บไซต์ก็จะมี ไลน์ แอดนะครับ <coughs> สวัสดีคุณจานะครับผม สวัสดีคุณหนึ่งเหรอหนึ่งชานนท์นะครับผม หนูแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับ ใครแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง แชร์ที่สองก็รางวัลที่สองนะแชร์ที่สามรางวัลที่สาม สรุปมีอยู่แชร์เดียว
เอ้าพี่ทำไมคนนั้นเห็นพี่บอกเขามาสักสองครั้งใช่ไหม
อะไรนะ
วันที่พี่ที่เขามาสักสองครั้งเห็นพี่
แล้ว
จับเครื่องแรกๆนี่มือสั่นนี่ปกติไหมจอห์นวิก
เขาสักให้ทำไม
อันไหนครับ
หรือว่ายังไม่เคย
จับเครื่องแรกๆมือสั่น
จับจับเครื่องเหรอครับ
ปกติไหม ใช่
ครับสั่นสั่นทุกงานครับ
วันเนี้ย
<laughs> สั่นทุกงาน มือสั่นครับผมสั่นปกติ เพราะตื่นเต้นนะครับหนึ่งก็กลัวลูกค้าเจ็บกลัวสักมาไม่สวย ความประหม่าครับมันมีหมดนะ มีหมดเลยครับ
อ๋อแต่ตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วที่ดันมา
ได้แล้วกรอกได้แล้ว
อืม ดูเส้นตรงนี้นะ อันนี้ก็สวยค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวมารอบที่สองก็จะมาวาด background แล้วก็มาทำ background กันนะครับ โอเค ไว้เจอกันนะครับผมถ้าใครสนใจเรียนก็ ทักมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนกับน้องจอห์นวิกนะครับ ดูมุมนี้นะครับอย่างหล่อเลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ